หิวนมครับมืดแล้วครับ ก่อนจะเข้าคอกนะครับ นี่ครับ คือบรรยากาศคอกควายชนบทยามเย็นนะครับ เล่นโคลนอีกแล้วครับ ชอบมาครับ ควายกับโคลน ก็อย่างที่เขาบอกครับ ของคู่กันครับ เฮ้ย อันนี้แม่กับลูกนะครับ ก็อีกสักพักนะครับ ก็จะได้เวลาเอาน้องเข้าคอกนะครับ ปล่อยให้กินยาอีกสักพัก ก็ตอนนี้เพิ่งจะ5:30เองนะครับ ก็ก่อนเข้าคอก จะให้น้องลงอาบน้ำสักนิดนึงนะครับ ตรงนู้นมีบ่อสำหรับให้น้องกินน้ำเล่นน้ำอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ทุกวัน ตอนเย็นประมาณ4 โมงครับฝนจะตกทุกวันนะครับวันนี้ไม่มีฝนนะครับ ก็เลยปล่อยน้อง ได้นานหน่อยนะครับ เดี๋ยวมืดๆค่อยเอาเข้านะครับ สัก6 โมงหรือ6:30นะครับ จากเขากล้องครับ น้องเล็กครับ ยังเหลืออีกตัวนึงครับที่ยังหลงฝูงอยู่ ตัวนู้นครับกำลังมา กลัวอย่างเดียวครับคือกลัวจะข้ามไปกินข้าวนะครับข้าวเขากำลังจะหว่านนะครับ กลัวไปเหยียบที่เขาทำเทือกไว้นะครับเขาจะหว่านพรุ่งนี้นะครับ ฝั่งแปลงถัดไปก็ข้าวเริ่ม โตแล้วนะครับกลัวอย่างเดียวครับคือ จะข้ามไปเหยียบข้าวเขา นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆคอกควายชนบทนะครับบรรยากาศดีนะครับ ดูครับอยู่หลักล้านเลยนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศของบ้านนอกยามเย็นนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศบ้านนอกยามเย็นที่ คอกควายชนบทนะครับ